สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับเทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับจะเป็นเทมเพลตกรอบคลิปแบบนี้เลยนะครับสามารถปรับแต่งเองได้เยอะมากๆเลยครับสำหรับเทมเพลตตัวนี้ครับรูปแบบของมันเนี่ยมันก็จะเป็นแบบการแบ่งจอ 2 จอแบบนี้ครับแล้วก็ขนาดต่างๆ สีสันต่างๆ การปรับแต่งรูปแบบเงาต่างๆเนี่ยสามารถปรับแต่งเองได้ทั้งหมดครับแล้วก็พื้นหลังเนี่ยยังสามารถเปลี่ยนเป็นรูปที่เพื่อนๆต้องการได้เองอย่างง่ายเลยครับสำหรับตัวเทมเพลตตัวนี้นะผมบอกไว้เลยว่าเทมเพลตกรอบคลิปในตัวนี้ครับทีเด็ดแน่นอนครับแล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแต่งยังไงมันปรับอะไรได้บ้างมันปรับได้มากมายขนาดไหนนะครับไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตปุ่มกดติดตามและเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมดและทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียดใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียดหรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับก่อนอื่นครับให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดไฟล์มาให้เรียบร้อยก่อนนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะดาวน์โหลดให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการแตกไฟล์คลิกขวาแตกไฟล์แล้วก็รหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมจอนะเพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันจะมีรหัสขึ้นมาเอารหัสทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วก็มาใส่ในนี้แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ แต่ผมบอกก่อนนะว่าไฟล์เทมเพลตในเวอร์ชันนี้เนี่ยในคลิปนี้เนี่ยมันจะมี2แบบผมแบ่งเป็นอย่างนี้แล้วกันนะมันจะมีที่เขียนว่า19บวกเนี่ย19บวกเนี่ยหมายความว่าใช้ได้กับโปรแกรม Premiere Pro เวอร์ชัน2019 ขึ้นไป 2019 ขึ้นไปเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งหมดอันนี้คือไฟล์ตัวนี้นะตัวแรกแล้วก็ตัวที่2เนี่ยสามารถใช้ได้กับโปรแกรม Premiere Pro เวอร์ชัน2021 ขึ้นไปนะอันเนี้ยโปรแกรมที่ต่ำกว่า 2021 เนี่ยจะไม่สามารถใช้ได้แต่ถ้าเกิดใครใช้โปรแกรม 2021 ขึ้นไปเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้ง2ไฟล์ถูกไหมเพราะว่าไอไฟล์แรกเนี่ย 2019 ขึ้นไปสามารถใช้ได้ทั้งหมดนั่นหมายความว่า 2020 ก็สามารถใช้ได้ 2019 นะสามารถใช้ได้ 2021 2022 สามารถใช้ไฟล์แรกได้หมดแล้วก็ไฟล์ที่2เนี่ย 2021 ขึ้นไปนะโปรแกรม 2021 ขึ้นไปสามารถใช้ได้ทั้งหมดมันจะมีฟังก์ชันแตกต่างกันนะ2ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูแล้วกันว่ามันแตกต่างกันยังไง ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆได้2ไฟล์แบบนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆต้องดูก่อนว่าโปรแกรมของเพื่อนๆเนี่ยเวอร์ชันอะไรถ้าเกิดโปรแกรมของเพื่อนๆเนี่ยเป็นเวอร์ชัน2021 นะลากเข้าไปทั้ง2ตัวได้เลยนะลากเข้าไปทั้ง2ตัวโปรแกรมเวอร์ชัน2021 ขึ้นไปนะสามารถลากทั้ง2ตัวเข้าตามผมได้เลยแต่ถ้าเกิดโปรแกรมของเพื่อนๆเนี่ยเป็นโปรแกรมเวอร์ชัน2020 2019 เนี่ยเพื่อนๆจะลากเข้าได้แค่ไฟล์เดียวนะก็คือลากแค่ไฟล์เนี้ยไฟล์ที่19บวกเนี่ยลากเข้าไปแค่ไฟล์เดียวนะไฟล์นี้เนี่ยน่าจะลากเข้าไม่ได้ แต่โปรแกรมของผมเนี่ยตอนนี้ในคลิปนี้เนี่ยผมจะใช้ 2021 นะผมก็จะลากเข้าไปทั้ง2ไฟล์แบบนี้ ให้เพื่อนไปที่โปรแกรม Premiere Pro นะมาที่ Premiere Pro ของผมเวอร์ชัน2021 นะให้เพื่อนหาแถบกราฟิกด้านบนนะหาคำว่ากราฟิกแล้วก็เอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ย2ไฟล์นี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างของผมนะผมจะลากทั้ง2ไฟล์ได้หรือถ้าเกิดของเพื่อนๆเนี่ยเป็นโปรแกรมเวอร์ชัน 2020-2019 เนี่ยลากแค่ไฟล์เดียวพอนะ แต่ถ้าเกิดใคร 2021 ขึ้นไปลากคุม 2 ไฟล์แบบนี้แล้วลากมาใส่ในนี้ รอกระพริบมาแล้ว แล้วก็เลื่อนหาครับ มันจะชื่อว่าเฟรมนี่ครับ สองตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลากลงมาที่ไทม์ไลน์ก่อนละกัน หาช่วงก่อนหาช่วง ผมหาคลิปก่อนคลิปนี้แล้วกัน ผมลากมาไว้ช่วงนี้ดีกว่า ประมาณนี้ วิธีการใช้งานเนี่ยก็คือลากลงมาที่ไทม์ไลน์ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะลากลงมาทั้ง 2 ตัวเลย กรอบคลิปในเวอร์ชันนี้เนี่ยมีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยเรียกร้องกันมาเยอะมากเลยนะว่าอยากได้ไฟล์กรอบคลิปที่เป็นแบบแบ่ง 2 จอนะ เพราะว่าผมเคยทำกรอบคลิป ให้แจกฟรีไปแล้วมีแต่จอเดียวใช่ไหม หรือ 2 จอก็อาจจะเป็นแนวอื่นอะไรเงี้ย แต่หลายๆคนเนี่ยยังเรียกร้องที่แบบอยากได้ 2 จอ แบบให้มันแนวน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยลองทำออกมาลองออกแบบดู แต่ถ้าเกิดใครยังอยากได้แบบอื่นอีกเนี่ยอยากได้แบบนั้นแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ หาตัวอย่างมาให้ผมดูได้นะ เอาลิงก์มาให้ดูหรือเอาอะไรเงี้ยมาให้ดูได้ แล้วก็ถ้าเกิดผมทำได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามทำมาแจกแล้วกันนะ ในตัวนี้เนี่ยมันก็เป็น 2 จอแบบนี้ แล้วก็ ขนาดกรอบต่างๆทั้งหมดเนี่ยสามารถปรับแต่งเองได้ทั้งหมดเลยนะ มันปรับได้เยอะมาก ตัวนี้เนี่ยแบบ สุดอะสุดจริงอ่ะมาที่ตัวแรกก่อนนะ ตัวแรกที่เป็น 19 บวกเนี่ยที่สามารถใช้ได้กับโปรแกรม 2019 ขึ้นไปเนี่ย ก็คือตัวแรกนะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูหน่อยนึง เดี๋ยวผมเล่นแบบไม่มีพื้นหลังให้ดูก่อนดีกว่า เล่นตรงนี้ แล้วก็ play ให้ดู มันก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะมี background แบบที่เป็นลายสลับ2สีเงี้ยเลื่อนไปเรื่อยๆ อันนี้คือตัว 2019 ขึ้นไป แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ ที่เป็นตัวเวอร์ชัน2021 ขึ้นไปเนี่ย ตัวนี้เนี่ย ตัวที่2เนี่ย มันจะไม่มีลายนะ ส่วนถ้าเกิดใครอยากใช้ background แบบเป็นลายๆเนี่ย ให้เพื่อนมาใช้ที่ตัวแรกนะ ตัวแรกเนี่ยมันก็จะมี background ลายๆแบบนี้มาให้ ตัวที่2เนี่ยที่มันไม่มีลายแบบนี้เนี่ย มันเป็นแบบ เป็น background ที่ให้เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนรูปได้อะเปลี่ยนรูป background ได้เองนะ อันนี้เพื่อนๆสามารถลากรูป background ของตัวเองเนี่ยมาวาง ในนี้ได้เลย จริงๆเนี่ยมันสามารถลากเป็นไฟล์วิดีโอมาใส่ก็ได้นะ แต่จริงๆผมก็อยากจะเน้นแค่เป็นรูปนั่นแหละ จะได้ไม่หนักจนเกินไป แต่ถ้าเกิดใครอยากจะใส่เป็นไฟล์วิดีโอเนี่ยก็ลากมาใส่ได้ปกติ ลากมาใส่ได้เหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ดูแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมจะมาปรับแต่งกรอบคลิปอะไรเงี้ย ปรับขนาดปรับอะไรเงี้ยให้ดูนะ อันนี้มาที่ไฟล์แรกก่อนละกัน ไฟล์แรกก็คือสามารถใช้ได้ตั้งแต่โปรแกรม 2019 ขึ้นไปนะ เราลองลากมาวางบนวิดีโอ เดี๋ยวผมหาคลิปกัน เอาคลิปนี้แล้วกันอ่ะง่ายๆ นี่วิธีการใช้งานก็คือวางบน นี่อย่างนี้เลยลากมาวางบนวิดีโอของเราแล้วเดี๋ยวเราจะย่อวิดีโอของเราให้พอดีกับกรอบใช่ไหมก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องมาดูก่อนว่ากรอบคลิปของเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆอยากจะจัดกรอบแบบไหนแล้วเดี๋ยวภาพวิดีโอด้านล่างเนี่ยเราค่อยไปปรับตามขนาดกรอบ ไอ้กรอบที่เป็นค่าเริ่มต้นมาเนี่ยมันแบ่งกรอบเป็นอย่างเงี้ยมันแบ่งกรอบเป็นแนวนี้ แนวแบบกรอบใหญ่1กรอบกรอบเล็กที่เป็นขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสอีก1กรอบอะไรเงี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบอ่ะเราก็ลองมาปรับแต่งกันดูเดี๋ยวผมปรับแต่งให้ดูก่อนละกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาใส่ภาพวิดีโอด้านล่างนะกดที่ตัวเทมเพลตตัวนี้นะแต่ผมลืมบอกไปว่าไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยในเวอร์ชันนี้เนี่ยผมทำมาในขนาด 4K นะถ้าเกิดเพื่อนๆลากลงในโปรเจกต์ที่เป็น 1080 หรือเล็กกว่า 4K เนี่ยให้เพื่อนทำการลากคุมก่อนนะแล้วก็ปรับให้มันพอดีกับโปรเจกต์อ่ะก็คือเลือกคำว่า set to frame size ก่อนนะเลือกคำนี้ก่อน มันจะได้พอดีนะบางคนลากมาแล้วเนี่ย สัดส่วนผิดไซส์ไปหมดเลยนะเราก็ต้องมาปรับให้มันพอดีก่อนนะอันนี้สำคัญนะถ้าเกิดลากลงมาแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างของผมนะถ้าเกิดไม่ได้ใส่ในโปรเจกต์ 4K เนี่ยปรับให้มันเป็นอย่างนี้ก่อนก็คือคลิกขวาแล้วก็เลือก set to frame size แค่นั้น แล้วก็มาที่การปรับแต่งกดที่ตัวเทมเพลตตัวนี้นะแล้วก็มาที่ edit อันดับแรกเลยเนี่ยมันจะเป็นการปรับแต่งพื้นหลังนะถ้าเกิดพื้นหลังสีเนี้ยเพื่อนๆไม่ชอบเนี่ยเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเองได้เลยนี่ครับสีพื้นหลัง1กับ2เนี่ยเปลี่ยนเองได้เลยเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นแนวนี้ แล้วก็เอาสีนี้มาดูดแล้วก็ให้มันเป็นแบบ สีสลับ อย่างนี้เห็นไหมเปลี่ยนสีแล้วอันนี้ก็คือลองปรับแต่งกันได้นะสำหรับตัว background นะมันจะเป็นลายแบบนี้แล้วก็ไอ้ลายเนี่ยมันสามารถปรับความเร็วได้นี่ครับมันจะเขียนว่าความเร็วพื้นหลังถ้าเกิดปรับเลื่อนไปเนี่ยมันก็จะวิ่งเร็วมากๆอันนี้สามารถปรับแต่งได้ นี่เป็นไงปรับได้หรือถ้าเกิดใครไม่อยากให้มันวิ่งเลยเนี่ยเลื่อนไปซ้ายสุด เนี่ยตอน play เนี่ยมันก็จะนิ่งๆอะไรเงี้ยแค่นี้เห็นไหม หรืออยากจะให้มันเลื่อนเบาๆอะไรเงี้ยเลื่อนไปหน่อยนึง มันก็จะนี่ครับเห็นไหม มันก็จะเลื่อนแบบเบาๆประมาณนี้นั่นเอง อันนี้ในส่วนของพื้นหลังนะแล้วก็ ด้านล่างเนี่ยจะเขียนว่ากรอบ1กับกรอบ2สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะปรับกรอบไหนกรอบ1เนี่ยเราก็ลองมาดูว่ามันคือกรอบไหนกรอบ1ก็คือกรอบซ้ายมือนะ เราก็ปรับได้หมดเลยเนี่ยสีเส้น1เส้น2สีเงาความกว้างความสูงตำแหน่ง ความโค้งขนาดเส้นความห่างเงา เรามาไล่ดูกันเลย สีเส้น1เราก็ลองเปลี่ยนกันดูได้เลยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นแบบ ให้ดูคร่าวๆก่อนนะว่าอะไรคืออะไร เรื่องความสวยงามเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปมองมันนะ อันนี้ปรับให้ดูเฉยๆ นี่ครับที่ผมเปลี่ยนเนี่ยสีน้ำเงินสีเหลืองเนี่ยเห็นไหมแล้วก็สีเงาเนี่ยก็คือตัวเงาตัวเนื้อเงาตรงนี้ เราลองมาดู นี่เห็นไหมที่ผมเปลี่ยน เปลี่ยนเงาเป็นสีขาวนี่ครับสีขาว ประมาณนี้อันนี้คือการปรับแต่งสี แล้วก็ความกว้างกรอบเนี่ยลองเลื่อนดูได้เลยเนี่ยครับความกว้าง ความกว้างใครอยากได้กรอบกว้างขนาดไหนเราลองปรับดู เดี๋ยวผมจะปรับให้เป็น ให้2กรอบเท่ากันไหมเอายังไงดี ความสูงอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยปรับให้มันเท่ากันก็ได้ เดี๋ยวเราปรับ ตัวกรอบ2เนี่ยเอาค่ามาก๊อปมาวางได้นะเดี๋ยวผมปรับให้2กรอบนี้มันเท่ากันดีกว่า เพื่อนๆจะได้เห็นวิธีการแบ่งจอ2จอให้มันเท่ากันยังไง พอเราปรับได้ประมาณนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ความสูงความกว้างเนี่ยปรับได้หมดแล้วก็ตำแหน่งแกน x เนี่ยเราลองเลื่อนดูนี่ครับตำแหน่งแกน x สามารถเลื่อนได้นี่ผมจะเลื่อนไว้ประมาณนี้ แล้วก็ปรับความกว้างไปอีกหน่อยนึง ประมาณนี้แล้วก็ตำแหน่งแกน y เนี่ยเลื่อนขึ้นบนลงล่างเนี่ยได้หมดนะ ความโค้งก็ปรับได้ความโค้งคือความโค้งกรอบนะนี่ครับความโค้งของมุมมันนะถ้าเกิดเราไม่อยากได้โค้งเลยเนี่ยเราอยากได้เหลี่ยมก็เลื่อนไปซ้ายสุดมันก็จะเหลี่ยมแบบนี้เห็นไหม แล้วก็ขนาดเส้นก็คือเป็นขนาดของเส้นกรอบมันอะเส้นขอบอะ ปรับได้ แล้วก็ความห่างเงาเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันมีความห่างเงาที่เป็น สีฟ้าๆเนี่ยมันเป็นเงามันใช่ไหมผมเรียกมันเงาถ้าเกิดเพื่อนปรับไปขวาสุดเนี่ยมันก็จะห่างแต่ถ้าเกิดเลื่อนไปซ้ายๆเนี่ยมันก็กลับไปอีกฝั่งหนึ่งอย่างเงี้ยเห็นไหม สามารถปรับได้ ผมก็จะไว้ประมาณนี้ ประมาณนี้ พอเราปรับกรอบ1เสร็จแล้วเนี่ยเรามาที่กรอบ2เนี่ยการปรับแต่งเนี่ยเหมือนกันทั้งหมด กรอบ2ก็คือกรอบขวามือ แต่เดี๋ยวผมจะก๊อปค่าจากไอ้กรอบแรกเนี่ยมาใส่ก็คือความกว้างกับความสูงเนี่ยผมจะก๊อปมาใส่ได้เลยความกว้างนี่เห็นไหมความสูง แล้วก็ตำแหน่ง แกน x แกน y เนี่ยผมจะมาวาง แต่แกน x วางไม่ได้ เราก็ต้องเลื่อนออกมาให้มันอยู่ข้างๆกันแนวนี้เห็นไหมอย่างที่ผมบอกเนี่ยผมจะทำ2กรอบเนี่ยให้มันเหมือนกันให้มันเหมือนแบบแบ่ง2จอ2ฝั่งให้มันเท่ากันอะไรประมาณนี้แล้วก็ความโค้งเนี่ยผมจะปรับออกผมอยากได้เหลี่ยมๆเห็นไหม แล้วก็สีเงาเนี่ยสีเงาเปลี่ยนได้นะอยากให้เป็นสีเดียวกันก็ได้ประมาณนี้ นี่เห็นไหม เหมือนกันแล้วแล้วก็ จอซ้ายเนี่ยผมเลื่อนมาทางขวาอีกนิดนึง ให้มันกึ่งกลาง เป็นไงสวยงามยัง แล้วก็ขนาดเส้นความห่างเงาเนี่ยปรับได้เหมือนกันหมดเลยนะ2กรอบนี้เนี่ย พอปรับแต่งเสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้คือเราปรับแต่งอย่างที่ผมต้องการได้แล้วผมก็จะเอามาวางบนวิดีโอของเราแบบนี้ก็ให้เพื่อนกดที่ตัวคลิปวิดีโอของเราด้านล่างนะมาที่ Effect Control นะครับทำการเลื่อนนี่ครับจัดตำแหน่งหรืออาจจะย่อลงหน่อยนึงก็ได้นะถ้าเกิดแบบมันแบบขนาดสัดส่วน compose อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้อะเพื่อนๆย่อมันลงหน่อยได้อย่างเงี้ย ย่อลงอย่าให้มันแบบกินเข้าไปทางด้านในอย่างเงี้ยไม่ได้นะมันต้องเห็นพื้นหลังเราต้องเอาให้มันใหญ่กว่ากรอบเราหน่อยหนึ่งประมาณเนี้ยโอเค ผมโอเคแล้วแล้วก็เราจะเอาอีกวิดีโอนึงเนี่ยมาวางใส่อีกจอนึงใช่ไหม ผมหาก่อน เอาคลิปนี้แล้วกันใกล้ๆกันเลยนี่คลิปนี้ ผมก็จะเอาคลิปนี้เนี่ย มาวางอยู่จอซ้าย นี่จอซ้ายอย่างนี้ อาจจะย่อลงหน่อยนึงก็ได้นะ ย่อลงหน่อยนึงอย่างนี้ ฟึบ นี่ เลื่อนซ้ายหน่อย แล้วก็เรามาที่เอฟเฟกต์นะครับหาคำว่า crop นะพิมพ์ไปว่า crop แล้วก็ลากมาใส่ในตัวบนนะตัววิดีโอบนนะตัววิดีโอนี้แล้วเรากดที่แท็บ crop เนี่ยเอฟเฟกต์ที่เราลากมาใส่เนี่ย ดึงทางขวามือเนี่ยเข้ามาอยู่กึ่งกลางอย่างเงี้ยแค่นี้เองเห็นไหม ได้แล้วได้แล้วแค่นี้เราได้2กรอบแล้วเป็นไงนี่ครับสวยงามเลยสวยงาม สวยเลย สุดเลยสุดเลย นี่เป็นไง ไง ไงเป็นไงเป็นไง ไง โอ้ สุดยอดมากสำหรับไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะผมบอกเลยว่า ในโปรแกรมตัดต่อ Premiere Pro เองเนี่ย ไม่สามารถทำกรอบแบบนี้ได้นะไม่สามารถทำได้นะผมว่านะไม่สามารถทำได้แน่นอน แล้วก็ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆอยากได้แนวนี้แบบที่เป็นกรอบเดียวไหมอันเนี้ยมันเป็น2กรอบใช่ไหมเผื่อบางคนเนี่ยอยากได้กรอบเดียวแต่เป็นแนวนี้ผมลืมคิด เดี๋ยวผมดูก่อนละกันว่าเดี๋ยวในอนาคตผมทำเป็นกรอบเดียวแนวนี้ดีไหม แนวแบบให้มันมีลาย background ด้านหลังแล้วก็เป็นแบบ ลูกเล่นที่มันเป็นเงาอย่างเงี้ย เอ้ยจริงๆตัวนี้ก็ทำได้เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะตัวนี้ผมว่าทำได้นะเราเอาไอ้กรอบไม่ได้ดีกว่าเพราะว่ากรอบนี้มันเลื่อนไม่ได้ ตัวนี้ทำไม่ได้ดีกว่าเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเกิดจะเลื่อนไอ้กรอบที่2เนี่ยออกไปสมมุติถ้าเกิดเราเลื่อน เนี่ยมันเลื่อนออกไปได้ไม่สุดเนี่ยมันสุดได้แค่นี้ เพราะว่าถ้าเกิดเราเลื่อนออกไปได้อีกเนี่ยเราก็เลื่อนกรอบแรกเนี่ยมาไว้ตรงกลางแล้วเราก็ทำเป็นกรอบเดียวก็ได้ใช่ไหม เดี๋ยวผมทำไฟล์มาใหม่ดีกว่าอนาคตถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้เพื่อนๆคอมเมนต์มาดีกว่าว่าอยากได้ไหมอยากได้ที่เป็นแบบกรอบเดียวไหมอยากได้ที่เป็นแบบ3กรอบไหม4กรอบไหมอะไรเงี้ยอยากได้ไหมถ้าเกิดอยากได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะได้ทำมา ยิ่งกรอบเยอะขึ้นเนี่ย ยิ่งทำยากขึ้นนะผมจะบอกให้ ยิ่งกรอบเยอะเพราะว่ามันต้องไปลิงก์กับค่าอะไรหลายๆอย่างมากๆเนี่ยเพื่อที่ โอ้โห ยิ่งกรอบเยอะยิ่งทำยาก มันไม่ได้ยากหรอกแต่มันค่อนข้างวุ่นวายในการทำ <laughs> ขั้นตอนการทำนะมันค่อนข้างวุ่นวายใช้เวลามากยิ่งกรอบเยอะ เอาไว้เพื่อนๆคอมเมนต์มาดีกว่าว่าอยากได้แนวไหนอยากได้แบบไหนดีกว่านะผมจะได้ทำตามคอมเมนต์ดีกว่า แบบนั้นจะโอเคกว่าเนอะอ่ะมาที่เทมเพลตของเราต่อดีกว่าอันนี้คืออีกแนวหนึ่งใช่ไหมอันนี้ก็คือแนว2กรอบเนี่ยเท่ากัน ก็ลองปรับแต่งกันได้ใครอยากได้กรอบเล็กบ้างใหญ่บ้างอยากได้กรอบซ้ายเล็กกรอบขวาใหญ่อะไรเงี้ยลองปรับแต่งกันได้ทั้งหมดเลยนะอันนี้ก็คือตัวที่เป็น 2019 บวกสามารถใช้กับโปรแกรมได้ทุกเวอร์ชันนะ ลองโหลดไปใช้ดูได้นะสำหรับตัวนี้นะผมว่ามันสวยอ่ะมันโอเคเลยอ่ะ เราเอาไปวางอย่างเงี้ยที่แบบ เหมือนเนี่ยอย่างคลิปเนี้ยวิดีโอเนี้ยโชว์สไตล์การแต่งตัวอะไรเงี้ยแบ่ง2จออะไรเงี้ย โอเคเลยอ่ะผมว่าสวยงามเลยแล้วก็เทมเพลตอีกตัวหนึ่งเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยที่มันเป็น เวอร์ชั่น 2021 ขึ้นไปเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างตรงที่ background เนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน แต่กรอบ2กับกรอบ1เนี่ยสามารถปรับได้เหมือนกันทั้งหมดนะ สามารถปรับแต่งได้เหมือนกันทั้งหมดจะ ความกว้างความสูงตำแหน่ง ขอบเงาสีสันเนี่ยปรับได้เหมือนกับตัวเมื่อกี้นี้ทั้งหมดนะผมจะไม่พูดถึงแล้วนะผมจะมาพูดถึงที่เป็นรูป background แล้วกันรูป background ของตัวเทมเพลตแล้วกันนะเราก็มาดูที่ background ของเรา เพื่อนๆอยากจะใส่ background แบบแนวน่ารักน่ารักยังไงเนี่ยเพื่อนๆก็หามาใส่ได้เลยนะแต่ผมเนี่ย background เครื่องผมตอนนี้เนี่ยผมก็มีแต่ background ที่เป็นวอลเปเปอร์ที่ผมใช้นะผมก็ไม่ได้หาแบบ background น่ารักน่ารักมา ทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะแต่รูปพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆดูแค่เป็นตัวอย่างพอนะอาจจะไม่ได้เข้ากับคลิปอาจจะไม่ได้เข้ากับกรอบแนวนี้เพื่อนๆไม่ต้องสนใจมันนะอันนี้คือบอกไว้ก่อน <laughs> ไม่ต้องสนใจกับรูปที่ผมเตรียมมา ผมจะลากรูปมาเพื่อเป็นตัวอย่างเฉยๆนะวิธีการเปลี่ยนรูป background เนี่ยก็คือลากรูปมาใส่แค่นั้นเองเพื่อนๆก็ import รูปเข้ามาแล้วก็มาใส่ตรงนี้ลากมาใส่แบบนี้เลยนะลากมาใส่ปุ๊บ แค่นี้ก็คือเปลี่ยนรูปแล้วนะเดี๋ยวผมลองรูปนี้ นี่ครับแค่นี้ก็คือรูปเปลี่ยนเลย จริงๆรูปเนี่ยมันก็สามารถปรับแต่งได้อีกนิดหน่อยบางรูปนะอย่างเงี้ยพอเราปรับแต่งไปเนี่ยรูปมันก็อาจจะเล็กเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องขยายให้มันพอดีแต่ค่าเริ่มต้นเนี่ยถ้าเกิดเราลากรูปมาใส่เลยเนี่ยมันจะปรับให้ฟิตพอดีกับตัวเทมเพลตหรือพอดีกับตัว sequence ที่เราตัดงานนะผมตั้งไว้โปรแกรมมันตั้งไว้นั่นแหละให้มันฟิตพอดีกับ sequence นะเนี่ยลากรูปมาใส่ ก็ประมาณนี้แล้วก็เราก็เอารูป คลิปของเราเนี่ยมาใส่ นี่ให้มันอยู่ใน ให้มันอยู่ในช่องอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลื่อนปรับแต่ง จัด องค์ประกอบภาพอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม แล้วก็อีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมหาอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้มาวางแล้วกันสมมุติ คลิปนี้เป็นคลิปจอเล็กแล้วกันว่ากันไป คร่าวๆนะคร่าวๆคร่าวๆประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้เห็นไหมแล้วถ้าเกิดมันล้ำมันอะไรเงี้ยเพื่อนๆใช้การ crop เอานะก็หาเอฟเฟกต์ crop มาใส่ แล้วก็จัดการ crop มันไป แค่นี้ ก็คือวิดีโอของเราอยู่ในกรอบหมดแล้วแล้ว background เนี่ยเพื่อนๆก็ไปหาเปลี่ยนกันเอานะ background ที่ผมใส่มาเนี่ยมันอาจจะไม่เข้าหรือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครไม่อยากได้ background อื่นๆอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ สร้าง color matte มาอะไรอย่างงี้นะ สร้างมาสักสีหนึ่งเดี๋ยวผมเอาสีนี้แล้วกัน แล้วก็ พอเราได้ color matte มาแล้วใช่ไหมเรากดที่ตัวเทมเพลตเนี่ยลากไอ้ color matte เนี่ยมาใส่ในรูปนี้เลยนี่เป็นไงพื้นหลังแบบพื้นๆเลยเอาง่ายๆเลยแนวนี้เลย ก็ง่ายๆเลยตัวนี้นะ สามารถลาก color matte มาใส่ได้เลยไอ้รูป background หรืออะไรเงี้ยเราลองไปปรับแต่งปรับกรอบปรับขนาดเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรเงี้ยลองเอาไปปรับแต่งกันดูได้นะสำหรับเทมเพลตตัวนี้นะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้รูปแบบไหน อยากได้แบบ2จอ3จอ4จออยากได้ปรับตรงนั้นตรงนี้เพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะลองคอมเมนต์มาบอกแล้วกันหรืออยากได้จอเดียวจอเดียวก็ได้อ่ะหรืออยากได้แบบกรอบจอเดียวอย่างเงี้ยคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้คอมเมนต์มาแนะนำได้เลยอยากได้แบบไหนคอมเมนต์มานะก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับฝากเพื่อนๆทุกคนครับคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้หน่อยครับว่าคลิปมีประโยชน์มากๆครับคลิปมีประโยชน์มากๆครับพี่อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะแล้วก็ถ้าเกิดใครใช้ไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะครับมีปัญหาตรงไหนครับเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปผมจะมีไฟล์อะไรเจ๋งๆมาแจกหรือผมจะทำคลิปอะไรสอนครับฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ